สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับสาม ทุกคนนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะพานักเรียนเนี่ยมาเรียนหนังสือภาษาพาทีนะคะ หนังสือภาษาพาที บทที่ เจ็ด ความฝันเป็นจริงได้ อ่ะ เล่มนี้นะคะ นักเรียนไปนำหนังสือเล่มนี้มาแล้วเปิดไปหน้า แปดสิบเก้า นะคะ บทที่ เจ็ด แปดสิบเก้า เรื่องความฝันเป็นจริงได้ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาฝันอะไรนะคะ ความฝันอะไรที่เขาอยากให้มันเป็นจริงได้นะคะ ทีนี้เรามาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ บทนี้ชี้ความฝันอาจมีวันเป็นจริงได้ ขอเพียงจงตั้งใจมุ่งมั่นไว้ให้เต็มที่ หัดอ่านคำแปลกๆ รึรือ แยก หลายเสียงมี ตรงนี้อ่านว่ารึนะคะ รึรือ รึรือแยกหลายเสียงมี บันบัน จำให้ดี คำไหนที่ใช้รอหัน อ่ะ อันนี้ตรงนี้เขาก็จะบอกให้เรานั้นว่าเรานั้นจะได้เรียนคำที่อ่านออกเสียงรึรือนะ ใช้ตัวรึตัวรือ อ่า คำที่ใช้บันกับบันรอหันนะคะ คำรอหัน เดี๋ยวเราจะได้เรียนนะคะ ทีนี้ อ่ะ เปิดไปหน้า เก้าสิบ เดี๋ยวนักเรียนเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ คืนหนึ่งในฤดูร้อน ดาวฤกษ์นะคะ ตรงนี้นักเรียนอ่านว่าดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์คือดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ เช่นอะไร เช่นดวงอาทิตย์ อ่า ดวงอาทิตย์ก็จะมีแสงสว่างอยู่ในตัวเอง แล้วดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเองเนี่ย เราเรียกว่าดาวเคราะห์นะคะ ก็คือโลกของเรานั่นเอง โลกเป็นดาวเคราะห์ โลกของเราไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่โลกของเรารับแสงสว่างมาจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ อืม เอาอ่านต่อนะคะ คืนหนึ่งในฤดูร้อน ดาวฤกษ์ส่องแสงสุขใส เวหานอนหลับและฝันไปว่าตนเองติดปีกบินได้ ไปไกลจนถึงภูเขาสุพรรณบรรพต อ่า นักเรียนตรงนี้นะคะ สุพรรณแปลว่าอะไร จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สุพรรณ สุวรรณ สุพรรณแปลว่าทองนะคะ บรรพตแปลว่าภูเขา อ่า นะคะ บรรพตแปลว่าภูเขา ทีนี้มาต่อเลยค่ะ บรรยากาศและธรรมชาติที่นั่นสดชื่นสวยงาม เสียงดนตรีบรรเลงแว่วมาพาให้สุขใจ สุดที่จะบรรยาย เวลาใกล้รุ่งแล้ว เวหาร่อนลงตรงลานกว้างหน้าศาลาหลังเล็ก เห็นพระอ่าตรงนี้นักเรียนอ่านว่า อะไรคะคำนี้นักเรียนอ่านว่า ฤาษีนะคะฤาษี เห็นพระฤาษีตนหนึ่งนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ เวหาเดินเข้าไปนั่งที่หน้าบันได และน้อมไหว้พระฤาษีด้วยความเคารพ อืม พระฤาษีถามว่าอะไรบันดาลให้เจ้าเดินทางมาถึงที่นี่ เวหาแปลกใจมากที่เขาเข้าใจคำถามของพระฤาษี ทั้งๆที่ท่านไม่ได้เอ่ยปากพูดเลย เขาจึงตอบในใจเช่นเดียวกันว่า อ่า ส่งกระแสกันทางจิตค่ะนักเรียน อ่ะ ไม่ได้เอ่ยปากแต่ส่งกระแสกันทางจิตนะคะ รับรู้กันทางใจนะคะ เขาจึงตอบในใจเช่นเดียวกันว่า คงเป็นบุญบันดาลให้ผมมีฤทธิ์บินได้ ผมยังคิดไม่ออกว่าผมติดปีกบินได้อย่างไร อ่า นะคะ เขามาที่ภูเขาสุพรรณบรรพตเนี่ย มาโดยการติดปีกบินมา โดยเขาก็ไม่รู้ว่าเออ แปลกเหมือนกันว่าผมเนี่ยติดปีกบินมาได้อย่างไรนะคะ พระฤาษีและเวหาโต้ตอบกันว่า ลองบรรยาย มาสิว่าระหว่างที่บินมาเจ้าเห็นอะไรบ้าง แม้จะเป็นกลางคืนเดือนเพ็ญ อ่า นักเรียนคืนเดือนเพ็ญคืออะไร เดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญก็คือคืนเดือนเพ็ญก็คือคืนที่มี พระจันทร์เป็นไงคะ เดือนเพ็ญเต็มดวงนั่นเองนะคะ อย่างเช่น วันที่ใกล้จะถึงวันที่สิบเก้านี้นะคะ หรือว่าวันศุกร์นี้นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเดือนเพ็ญเหมือนกันนะคะ นักเรียนลองไปดูปฏิทินว่า วันนั้นคือวันอะไร อ่า วันเพ็ญเดือนสิบสอง วันลอยกระทงนั่นเองนะคะ ลองไปดูปฏิทินนะคะ อืม ผมก็พอมองเห็นข้างล่างครับ เห็นแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันกลายเป็นทะเลกว้าง อ่ะ เวหาเขาบอกฤาษีว่าตอนที่เขาบินมาเนี่ย เขาอะมองลงไปข้างล่าง เขาเห็นแม่น้ำสองสายเนี่ยไหลมาบรรจบ บรรจบก็คือไหลมาชนกันนั่นเองนะคะ มาเจอกัน กลายเป็นทะเลกว้าง เจ้ากลัวจะตกลงไปในทะเลหรือไม่ อ่านี่ฤาษีถามนะคะ ไม่รู้สึกกลัวเลยครับ ผมมั่นใจว่าผมบินพ้นทะเลกว้างได้แน่ แล้วเห็นอะไรอีกล่ะ เห็นภูเขาไฟครับ มันกำลังปะทุดังสนั่น เหมือนมังกรคำราม ผมรู้สึกกลัวมาก ยิ่งบินเร็วก็ยิ่งกลัว จนร่อนลงที่หน้าศาลานี่แหละครับ อืมเขาบอกว่าเขาเห็นภูเขาไฟด้วยใช่ไหมคะ นอกจากจะเห็นแม่น้ำไหลมาบรรจบกันแล้วเขาเห็นภูเขาไฟที่มันกำลังปะทุสนั่น เปรียบเหมือนกับมังกรคำรามเลย เขาก็รู้สึกกลัวมากเลย เขาก็เลยร่อนลงตรงหน้าศาลาตรงนี้นะคะ มาต่อกันเลยค่ะ พระฤาษีสอนว่า เมื่อใดที่มีความมั่นใจ ย่อมมีพลังนำไปสู่ความสำเร็จ ความกลัวทำให้ความเข้มแข็งลดลง กำลังใจก็เสื่อมถอย อ่า ตรงนี้พระฤาษีนะคะ ได้สอนนะคะ ได้สอนเวหาว่า เวลาเราทำอะไรใช่ไหมคะ ให้เรานั้นมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็มีความเข้มแข็งด้วยอ่า ความมั่นใจจะทำให้เกิดความเข้มแข็ง ความกลัวก็จะลดลงนะคะ จะสร้างกำลังใจให้เราได้นะคะ เวหารู้สึกว่าพระฤาษีเริ่มมีร่างกายโปร่งใสทีละน้อย ทีละน้อยนะคะ ตรงนี้ต้องอ่านว่าทีละน้อย ทีละน้อยนะคะ ไม่ใช่ทีละน้อยๆนะ อ่า ก่อนที่ภาพของท่านจะเลือนหายไป ก็มีเสียงสั่งเบาๆ แล้วค่อยดังขึ้น ดังขึ้น ทำอะไร ตั้งใจทำจริง อย่ากลัว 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 อ่า ตรงนี้พระฤาษีนะคะ อ่า เดี๋ยวครูไฮไลท์อีก ตรงนี้นะคะ พระฤาษีเนี่ยได้ให้กำลังใจนะคะ ได้สอนเพิ่มว่าทำอะไรเนี่ย เราต้องตั้งใจจริง อย่ากลัวนะคะ เหมือนกันนะคะ เวลาเรา อ่า เรียนหนังสือก็เหมือนกัน เราก็ต้องตั้งใจทำจริงนะคะ ตั้งใจทำ ตั้งใจเรียนให้เต็มที่ที่สุดนะคะ เสียงดังกึกก้องจนเวหาสะดุ้งตื่น จึงรู้ว่าฝันไป อ้าว ตกลงว่าเวหาเนี่ยฝันไปนะคะ ฝันไปนะ ยังไงนอนหลับฝันไป เมื่อเวหาเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อบอกว่าเวหาฝันอยากเป็นนักบิน จึงฝันว่าบินได้ อ่ะ เขาอยากเป็นนักบินนั่นเอง ความฝันของเขาอะนะคะ วันหนึ่งพ่อเวหาไปที่สนามบินของชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย เวหาตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเครื่องร่อนแบบต่างๆ ลอยไปช้าๆตามทิศทางลม พ่อบอกว่าความฝันของเวหาจะบรรลุความสำเร็จ ถ้าตั้งใจใฝ่รู้ มีความกล้าค้นหาความสามารถของตนเอง พ่อเลยท่องบทกลอนที่เคยเขียนไว้นานมาแล้วให้เวหาฟัง แต่วันวานการบินคือความฝัน ปัจจุบันใครๆก็บินได้ คนคิดค้นเครื่องยนต์เป็นกลไก พาพาเราไปฟากฟ้าน่าชื่นชม แม้เป็นเด็กเล็กอยู่เรียนรู้ก่อน พ่อแม่ครูสั่งสอนค่อยสะสม พอเติบโตเก่งกล้าปัญญาคม จึงลอยลมบินเล่นเป็นความจริง อ่า เนี่ยนะคะ ตรงนี้พ่อก็สอนเวหาเพิ่มไปอีกว่าเป็นไงคะ ตอนที่เรายังเด็กๆอยู่นั้นใช่ไหมคะ เรามีความฝันไว้ก่อนนะคะ เราก็ค่อยสั่งสมความรู้ประสบการณ์ไปนะคะ พอเราโตขึ้นเนี่ยเราจะต้องทำความฝันให้มันเป็นจริงได้ใช่ไหมคะ เวหาคิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องเป็นนักบินให้ได้ อ่า นี่คือความฝันของเวหานะคะ เขาความเขาฝันเขาตั้งใจว่าเขาโตขึ้นเนี่ยเขาอยากเป็นนักบินนะคะ อ่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะ โตขึ้นคิดว่านักเรียนอยากเป็นอะไร อ่ะ เราฝันไว้ก่อนตอนนี้นะคะ ลองดูทุกคนอาจจะมีความฝันไม่เหมือนกันนะคะ อืม โอเค ก็จบแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูบทอ่านเสริมกันค่ะ อ่า เราอ่านเสริมเพิ่มเรื่องของมนุษย์กับการบินนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย การเดินทางไปกรุงเทพเป็นเรื่องที่เราสามารถไปเช้าเย็นกลับได้นะคะ ถ้าเราใช้ ยานพาหนะเป็นเครื่องบินใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่ามนุษย์เก่งมากๆเลยที่ประดิษฐ์เครื่องบินขึ้นมาได้ทำให้ ย่นระยะทางย่นร่นระยะเวลาที่เราจะเดินทางเนี่ยได้เร็วมากๆเลยนะคะ มาอ่านพร้อมกันค่ะ มนุษย์มีความใฝ่ฝันที่จะบินให้ได้อย่างนกมานานแล้ว ได้มีผู้พยายามคิดค้นวิธีการต่างๆ เช่น หาปีกมาติดตามแขนแล้วกระพือแบบนก แต่ก็ยังไม่เป็นผล ผู้จุดประกายการบินโดยมีเครื่องช่วยนะคะ คือพี่น้องตระกูลไรท์นะคะ อ่า นี้ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ สองพี่น้องนะคะ เป็นสองพี่น้องตระกูลไรท์เนี่ยนะคะ เขาได้ จุดประกายนะคะ ทำเครื่องช่วยที่ให้เรามนุษย์เนี่ยบินได้นั่นเองนะคะ ได้พยายามสร้างเครื่องร่อนขึ้นเป็นผลสำเร็จ สามารถบังคับให้ยานขึ้นลงหรือเอียงซ้ายขวาได้ ต่อมาจึงทดลองใช้เครื่องยนต์และแสดงการบินด้วยอากาศยานที่ใช้เครื่องยนต์ควบคุมการบินได้เป็นผล หลังจากนั้นกิจกรรมด้านการบินจึงเกิดขึ้นทุกหนทุกแห่งทั่วโลก อ่า ถือว่าเราต้องขอขอบคุณสองพี่น้องตระกูลไรท์ใช่ไหมคะ ที่เป็นผู้ เหมือนริเริ่มอะนะคะ ต้นกำเนิดที่ทำให้เกิดวงการบินขึ้นมาใช่ไหมคะ อ่า และมีผู้คิดค้นเครื่องบินที่ขึ้นลงบนพื้นน้ำได้ โดยนำสกีใส่แทนที่ล้อของเครื่องบินที่มีปีกสองชั้น หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้มีการติดตั้งอาวุธปืน ระเบิด และตอร์ปิโดบนเครื่องบิน อ่ะเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าคำศัพท์ด้านหลังนะคะว่าตอร์ปิโดเนี่ยคืออะไรนะคะ มีการออกแบบอากาศยานที่เป็นมาตรฐานและพัฒนาความเร็วของเครื่องบินมากขึ้น จนสามารถสร้างเครื่องบินที่บินได้ด้วยความเร็วเหนือความเร็วของเสียง ปัจจุบันประเทศต่างๆได้ผลิตเครื่องบินเพื่อใช้ในการพาณิชย์ อ่า การพาณิชย์ก็คือการค้าขายใช่ไหมคะ อืม ช่วยย่นเวลาในการเดินทาง อ่า เนี่ยที่เราบินนกแอร์ แอร์เอเชีย ไทยไลออนแอร์ การบินไทยนะคะ นักเรียนเคยนั่งเครื่องบินกันหรือเปล่าคะ อ่า บางคนก็อาจจะเคยนั่ง บางคนก็อาจจะไม่เคยนั่งนะคะ เดี๋ยวนักเรียนโตขึ้นนักเรียนก็จะได้มีโอกาสได้นั่งนั่นเองค่ะ และกลายเป็นส่วนหนึ่งของการคมนาคม นักเรียนจำคำว่าคมนาคมได้ไหมคะ คมนาคมก็คือการ อ่า ติดต่อสื่อสารการเดินทางไปที่ต่างๆใช่ไหมคะ การคมนาคม การขนส่งนะคะ ประเทศไทยมีสายการบินไทยหลายสายรับส่งผู้โดยสารทั้งในประเทศและระหว่างประเทศทั่วโลก อืม ทีนี้เรามาดูคำด้านหลังนะคะ อ่านเพิ่มเติมความหมาย อันนี้ก็นักเรียนก็อ่านเพิ่มเติมนะคะ อ่ะ กลไกนะคะ คืออะไร นี่ไง คืนเดือนเพ็ญ นักเรียน คืนเดือนเพ็ญ คืนที่มีพระจันทร์เต็มดวงนะคะ อ่ะ เครื่องยนต์ก็คือเครื่องจักรที่ทำให้ เกิดพลังงาน ทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะคะ เครื่องร่อนคืออะไรนะคะ นักเรียนตรงนี้ นักเรียนก็อ่านนะคะ อ่านเพิ่มนะคะ นักเรียนต้องขยันอ่านนะคะ อย่าขี้เกียจอ่านภาษาไทยเนี่ย โดยเฉพาะป สาม จะต้องอ่านเรื่องแล้วตอบคำถามให้ได้นะคะ อ่ะ ชมรมคืออะไร นะคะ อ่ะ เป็นที่พักชั่วคราวของกลุ่มบุคคลที่ประชุมกัน มีวัตถุประสงค์เพื่อทำอะไรต่างต่างๆนะคะ อืม นี่ไง ดาวฤกษ์ที่คุณครูบอกนะคะ ก็คือดาวที่มันมีแก๊สอยู่ในตัวเอง แผ่รังสีได้ก็คือมีแสงสว่างในตนเองนั่นแหละนะคะ อืม อ่ะ คำนี้ตอร์ปิโด เมื่อกี้ที่อยู่ในเครื่องบินที่เป็นอาวุธใช่ไหมคะ ตอร์ปิโดก็คือ อ่า คือลูกระเบิดนั่นเองที่ปล่อยลงไปในน้ำนะคะ เพื่อทำลายข้าศึกนะคะ นักเรียนเคยดูหนังสงครามทหารเกี่ยวกับการรบอะไรเงี้ย นักเรียนก็จะเห็นเขาจะใช้ตอร์ปิโดนะคะ อ่า บรรยากาศ ความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่รอบตัว บรรลุ อ่า บรรลุก็คือสำเร็จ บรรลือลั่นเสียงดังคือกล้อง อันนี้ก็จะเป็นคำที่ใช้รอหันนะคะ เดี๋ยวครูจะมีคลิปสอนแยกเรื่องนี้ออกไปเลยอีกหนึ่งคลิปนะคะ ปฏิบัติธรรมคืออะไรนะคะ เจริญภาวนา ปัญญา ความรู้ ความฉลาดที่เกิดจากการเรียนและการคิด อ่า ถ้าเราเรียนตั้งใจเรียนนะคะ เราก็จะเกิดปัญญา สกีอ่ะสกีก็คือกีฬาที่เป็นไม้แคบๆสองแผ่นสวมเท้าของผู้เล่นบรรยากาศ นะคะเครื่องนำไปในอากาศอ๋อขอโทษไม่ใช่บรรยากาศอากาศยานนะขอโทษค่ะอากาศยานอากาศยานก็คือยานที่ขี่ในอากาศนั่นเองก็คืออะไรคะนี่ไงเครื่องนำทางในอากาศยานที่เล่นไปในอากาศหรืออาจจะเป็นเครื่องบินก็ได้ใช่ไหมคะอากาศยาน อืมอย่างนี้ก็จะเป็นประโยคนะคะนักเรียนก็ฝึกอ่าน อ่ะทีนี้ตรงนี้นะคะคำอธิบายเพิ่มเติมความรู้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูจะไปแบบคร่าวๆนำอ่านคร่าวๆเร็วๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปที่ สอนแยกเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะอ่า ทีนี้ตัวนี้ครูบอกแล้วว่าตัวที่เหมือนถอถุงแล้วหางลากยาวลงมาเราอ่านว่ารึนะคะตัวที่เป็นถอถุงลากเหมือนลากยาวลงมาตัวรึแล้วมันมีเหมือนสระอายากลากยาวลงมาคู่เนี่ยเขาเรียกว่ารือนะคะรึ รือนะคะรึรือ อ่าทีนี้ตัวรึเนี่ยเราจะออกเสียงเป็น ริก็ได้นะคะบางคำจะต้องอ่านออกเสียงเป็นรินะคะเช่นคำนี้ค่ะ ริดค่ะอ่าคำนี้จะต้องอ่านเป็นรินะคะอ่านว่าริดคำนี้ต้องอ่านว่า ทฤษฎีนะคะทฤษฎีนะคะเช่นเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ อันนี้ จะต้องออกเสียงรึนะคะคำนี้นะคะเช่นฤดู ฤาษี หรือชื่อเดือนเดือนนี้ค่ะชื่อเดือนว่า พฤศจิกายนนะคะพฤศจิกายนเดือนนี้ค่ะพฤษภาคมนะคะหรือวันค่ะวัน อ่าวันในตรงนี้จะอ่านได้สองแบบนะคะอ่านว่าพฤหัสบดีหรือพระฤหัสบดีก็ได้นะคะอ่านเป็นพฤหรือพระก็ได้ตรงนี้นะคะ อืม ทีนี้มาออกเสียงกลายเป็นเรอบ้างค่ะตัวรือที่ออกเสียงเรอเช่นคำนี้ค่ะฤกษ์ค่ะนักเรียนอ่าอ่านว่าดาวฤกษ์ไม่ใช่อ่านว่าดาวฤกษ์นะคะอ่านว่าดาวฤกษ์ ตัวนี้ตัวรือนะคะตัวรือจะเหมือนสระอาลากยาวๆมาคู่นะคะก็คือคำนี้ค่ะ ฤาษี อ่าฤาษีเราจะเขียนได้สองแบบหรือจะเขียนฤาษีก็ได้เหมือนกันนะคะ อืมทีนี้ มาดูคำที่ใช้บอะนอบันกับอีกคำนึงอ่านว่าบันเหมือนกันแต่เขาใช้รอเรือมาคู่เข้าไปสองตัวแบบนี้เราเรียกว่าตัวรอหันนั่นเองนะคะอ่าทีนี้เรามาอ่านออกเสียง ทีนี้คำเหล่านี้นะคะกลอนนี้จะใช้บอะนอบัน นะคะบอะนอบัน บางคนอาจจะเคยท่องบันดาลงบันไดบันทึกให้จำจงดีอันนี้ก็ได้นะคะแต่ในหนังสือเล่มนี้เขาเอาบันนี้มาให้เราท่องนะคะคือคำเหล่านี้จะใช้บอะนอบันหมดเลยนะคะอ่านพร้อมกันค่ะบันทึกระลึกไว้บันดาลให้ใจรื่นเริงสุขสันต์ร่วมบันเทิงบรรลือเรื่องเรื่องมายาบันไดไต่ระวังหากพลาดพลั้งอาจเจ็บขาเขียนบันต่างบรรดาอีกบัญชาควรระวังอ่ะทีนี้เขาเพิ่มด้านล่างตัวเล็กๆตรงนี้นะคะว่าคำที่ใช้บันบอะนอบันเนี่ยมีหลายคำที่ใช้ประจำห้าคำอ่าห้าคำนี้เลยนะใช้ประจำแล้วเจอบ่อยมากเลยก็คือบันดาลบันได บันทึกบันเทิงบรรลือนะคะนอกจากนี้คำที่ออกเสียงบอ่านอบันยังมีที่เขียนบรหันและบอะยอหญิงอีกเช่นสารบัญใช่ไหมคะกับบัญชาเนี่ยอ่ะยังมีอีกนะคะทีนี้มาออกเสียง มาดูคำที่ออกเสียงบันแต่เราเขียนโดยใช้บรหันกันบ้างนะคะบรหันนะคำเหล่านี้ใช้บรหันห้ามไปใช้ บอะนอบันนะห้ามไปเขียนบอะนอบันนะคะไม่อย่างนั้นนักเรียนจะเขียนสะกดผิดนะมาดูพร้อมกันค่ะ บรรจงบรรจุใส่ บรรทุกไว้บรรดามีบรรเลงบรรลุที่บรรทัดดีสุดบรรยาย บรรพตอ่าจำได้ไหมเมื่อกี้บรรพตแปลว่าอะไรคะแปลว่าภูเขานั่นเองนะคะภูเขานะคะ บรรพตกำหนดแน่บรรหารแก้รู้ความหมาย คำบันมีมากมายเลือกมาใช้ให้เหมาะสม ทีนี้ตัวเล็กๆด้านล่างนะคะบอกว่าคำที่ใช้บันรอหันนะคะยังมีอีกมากมายนะคะเช่นบรรจบ บรรเทาหรือบรรพชาค่ะนักเรียนตรงนี้บรรพชาบรรพชาก็คือการบวชของ บวชเนรนั่นเองนะคะ ถ้าบวชบวชเนรคืออะไรเนรก็คือ อ่าเหมือนสมมุติถ้าเด็กๆนักเรียนปิดเทอมอย่างเงี้ยภาคฤดูร้อนนักเรียนไปบวชนักเรียนยังเป็นเด็กอยู่อายุเก้าขวบแปดขวบเก้าขวบสิบขวบ นะคะยังไม่ถึง ยี่สิบปีนะคะคนที่บวชแล้วยังอายุไม่ถึงยี่สิบปีเนี่ยเราจะเรียกว่าเนนเนนเนี่ยจะบวชโดยการบรรพชานะคะแต่ถ้านักเรียนอายุยี่สิบปีขึ้นไปแล้วแล้วก็บวชเนี่ยเราจะเรียกว่าอุปสมบทนะคะอุปสมบทต่างกันเนาะอันนี้เพิ่มเติมให้นะคะทีนี้มาดูคำที่ใช้รอหันกันบ้างนะคะ คำที่อ่าน อันนี้อ่านว่าอันใช่ไหมคะ อันอันก็คือตัวรอหันนั่นเอง หันษาพาบรรเจิด จัดสรรเลิศมีจัญญา มันญาติอ่ามันญาติ มันจะคล้ายกับมารยาทนั่นเองนะคะ มันญาติตรงนี้ใช้รอหัน ถ้านักเรียนโตขึ้นป .หก เนี่ย เดี๋ยวครูจะได้สอนในเรื่องของภาษาค่ะ มันจะมีที่มาต่างกันก็คือ บาลีกับสันสกฤตนะคะ มันญาติรอหันตัวนี้มาจากสันสกฤตค่ะ แต่ถ้ามารยาทนะคะจะมาจากภาษาบาลีนั่นเอง อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะอ่าเดี๋ยวจะได้เรียนเวลาเราโตขึ้นนะคะ มันญาติก็คือมารยาทนั่นเองค่ะ นักเรียนใช้ได้เหมือนกันทั้งสองคำนะคะ เห็นกันไกลให้ระวัง อ่ะ กันไกลเขียนแบบนี้นะคะ ร้อยใช้รอหันนะคะ พักพวก อ่า พัก อ่า พักพวกสะดวกจิต สรรพชีวิต อ่า สรรพชีวิตมีความหวัง ธรรมชาติเสริมพลัง คุณธรรมประสานใจ อันนี้นักเรียนต้อง เจอบ่อยๆนะคะ พยายามจดจำคำเหล่านี้นะคะ อ่า เจอบ่อยๆ อ่านบ่อยๆ จำคำเหล่านี้บ่อยๆ ก็จะเขียนสะกดได้ถูกต้องนั่นเอง อืม ทีนี้คำที่ใช้รอหันไม่มีตัวสะกด อ่านออกเสียงอันนะคะ อ่า อัน เห็นไหมคะ อ่านเป็นอัน ถ้ากอก็ใส่กอก็กัน พอก็พัน อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็กันไกรใช่ไหมอ่านว่ากันไกร จัดสรร อ่า อ่านว่าจัดสรร พรรษา นะคะ พรรษาแปลว่าปีใช่ไหมคะ อ่ะ มันญาติค่ะ แหมมอพอใส่โลหันก็อ่านมันนะคะ สวรรคตค่ะ สวรรคตแปลว่าตายนั่นเองนะคะ ใช้กับ พระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ คำที่ใช้รอหันมีตัวสะกดจะอ่านออกเสียงอะผสมด้วยตัวสะกดนั้นๆนะคะอ่ะอย่างเช่นคำนี้ค่ะ อ่าพอรอหันใช่ไหมคะ อ่าแต่ตรงนี้เราจะอ่านออกเสียงอะนะ แล้วก็ ตัวสะกดก็คือคอควายอ่านออกเสียงกอไก่นั่นเอง อ่านเป็นพักนะคะอ่านเป็นพออะกอพักอ่าอ่านกอสะกด อ่านเป็นเสียงกอสะกด แต่จริงๆแล้วใช้คอควายนะคะ พักพวกอ่ะพักอ่านแบบมีกอไก่สะกด คุณธรรมนะคะ คุณธรรมอ่านแบบมี มอม้าสะกดนะคะว่าธรรมเห็นไหมคะ นิทรรศการอ่านว่านิทรรศการทัศอ่านแบบมีดอเด็กสะกดเห็นไหมคะ พันนานาอ่าพันนานาอ่านแบบมีนอหนูสะกดนั่นเองตรงนี้นอนอย่างนี้นะคะ สัพพสินค้านะอ่านว่าสัพพสินค้าสับอ่านแบบ แม่กบใช่ไหมคะบอใบไม้สะกดค่ะ ก็เดี๋ยว หลักภาษาตรงเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวครูจะอัดคลิปแยกให้ทีละเรื่องนะคะ สอนเพิ่มให้ทีละเรื่องนะคะ อันนี้ก็สอนคร่าวๆไปก่อนนะคะอ้าวทีนี้นักเรียนนะคะ ก็ไปอ่านเพิ่มอีกสัก รอบหนึ่งนะคะ รอบสองรอบแล้วเดี๋ยวพอวันพุธเนี่ยเดี๋ยว ครูจะ อ่า พานักเรียนทำแบบฝึก ทักษะภาษานะคะนักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษา ชมคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกทักษะภาษานะคะ สวัสดีค่ะ